สบายดีทุกคน มาพบกับช่องอ้นสาวลาวนี่ทุกคนงามบ่ โอ้ บักหลายๆเลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันข้าวเนาะเป็นข้าวให้ของอัน ของอันคนอยู่แถวป่าอะไรอ้นมาให้ให้เบิ่งว่า คนลาวเขาเจ้าปลูกข้าวจังใดจังใดอะนะ อ่ะเดี๋ยวขอนั่งก่อนเมื่อยบ่ต้องแปลกใจเด้อที่ว่านุ่งชุดเก่าแล้วก็ชุดเดิมเพราะว่า อุ่นหากาสิได้กลับบ้านเนาะพอดีระหว่างทางกลับบ้านอุ่นก็เลยมาแว่มาแว่ให้เบิ่งสวน นี่เขาเจ้าปลูกข้าวเนาะ ถ้าถามว่าเขาเจ้าปลูกข้าวนี่อันรายได้ต่อปีได้หลายบ่หลายทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นนะข้าวมันราคาแพงแฮงทุกคน เพราะว่าตอนนั้นเนาะ ตอนนั้นเขาเจ้าได้เฮ็ดนาเฮ็ดนาหลายเฮ็ดนา และมันนี้คนเฮ็ดนาเขาเจ้าก็จะบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเขาเจ้าหันมาเฮ็ดปลูกสวนมันต้น แล้ววันนี้คนลาวเขาเจ้าจะบ่ได้ค่อยได้ปลูกข้าวมีแต่ส่วนน้อยถ้าว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการที่ปลูกข้าวทุกคน เพราะว่าการปลูกข้าวนี้มันจะต้องมันก็ได้ใช้เวลาคือกัน แต่ว่าถ้าถามว่าได้หลายบ่มันได้หลายอีหลี แต่ว่าถ้าไผที่มีดินหลาย เขาเจ้าก็จะปลูกข้าว ถ้าไผมีดินน้อย เขาเจ้าก็จะได้ปลูกมันต้น เพราะว่าปลูกข้าวนี่มันจะได้หลายทุกคน ปลูกมันต้นมันก็ได้หลายคือกัน ปลูกมันสำปะหลัง แต่ว่ามันก็ขึ้นกับที่ว่าเฮาอัน มีดินหลายหรือมีน้อยมีดินน้อยทุกคน วันนี้โอซิมาให้เบิ่งว่าโอ๊ย โอซิมาให้ว่าก่อข้าวเฮาใหญ่ส่ำใดแล้วก็งามส่ำใดทุกคนนี่ งามทุกคนงามอีหลีเลยงามแบบ บ่ฮู้สิงามจังใดหั้นนะแหม งามบ่ทุกคนว่า เพราะว่ามันอยู่แคมทางเด้นี่ ตรงนั้นเป็นแคมทางเนาะไผไกลมาก็ได้ไม่ได้มาแว่ ให้ต้องได้มาแว่ถ่ายรูปนำหรือว่าถ่ายอัน วิดีโอหรือว่าอีหยังเป็นที่เขาเจ้าอัพลง YouTube เนาะ จะมีอันจะมีผู้หนึ่งที่อันอยู่บ้านโอ้นนี่แหละ เมื่อหันขี่รถกายมาเขาเจ้าก็มาถ่ายวิดีโอลง YouTube คือกันอ้นก็บ่ได้สังเกตว่าเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ด YouTube เนาะ อ้นก็เลยหามาตั้ง YouTube นี่แหละ ก็เลยมาสังเกตว่าเออเขาเจ้าถ่ายไปเฮ็ดหยังสินะ ก็เลยจะรู้ว่าเขาเจ้ามาถ่ายลง YouTube อ้นก็เลยมาถ่ายนำ <laughs> แต่กับบ่ฮู้คือกันว่าเขาจะอธิบายจังไดไปแน่นะ แล้วก็อ้นสิมาอธิบายให้ฟังว่า การปลูกข้าวอยู่ที่ประเทศลาวน่ะ มันจะบ่มีความเสี่ยงเลยแล้วก็มันจะบ่ตาย มันมันจะบ่ตายคือมันต้นได้ทุกคน เพราะว่าปลูกข้าวเนาะมันจะขึ้นหมดทุกก่อทุกคนนี่มือทุกคนเห็นบ่ ถ้าให้นับน่ะ มันก็หลายเติบอยู่เด้ มันก็เป็นซาปลายพุ่นเด้ซาปลายต้นพุ่นเด้ ปลูกมันต้นเนาะเราจะปลูกแต่กอเดียว ถ้าว่าตายแล้วก็ตายเลยสินะ แต่ว่าเป็นข้าวเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเป็นข้าวมาตายกอนึงก็ยังกอนึงสิหั้นนะ ก็เลยเขาเจ้าจะมาเฮ็ดข้าวข้าวไร่ อันนี้จะบ่แม่นนาเด้อทุกคน เพราะว่านาเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดแล้วอยู่บ้านโอนนะ เพราะว่านาฮะเขาเจ้าเสี่ยงหลายอย่างโพด ถ้าน้ำอันน้ำไหลน้ำป่าไหลลงมา น้ำมันก็จะอันท่วมนาข้าวก็จะเสียหายแล้วก็ตายทุกคน แล้วก็เลยเขาเจ้ามาหันมาเฮ็ดอันเรื่องการปลูกข้าวไร่ การปลูกข้าวไร่นี้สำหรับคนสำหรับคนลาวหั้นปลูกยากบ่ มันก็บ่ได้ยากทุกคน มันก็บ่ได้ยากเลยได้ ตั้งแต่ว่าเราได้เสียหญ้ามันเนาะ แบบนี้นะ ถ้าไผบ่อยากเสียมันนะ มันก็ตายเอง เห็นบ่ มันก็ตายเอง แต่ว่าตอนที่ข้าวกำลังอันสิใหญ่หั้นนะ เราก็ต้องได้มาบัวระบัดมารักษามัน แต่เดี๋ยวนี้ข้าวมันมันมันใหญ่มันสูงแล้ว แล้วก็หญ้าเราก็จะบ่ได้มาค่อยมาเสียเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้อันใหญ่กว่าข้าวเรานะ ข้าวมันจะ ข้าวมันก็จะงาม แต่ถ้าถามว่าอันคนลาวนี้เขาเจ้ามีรายได้บ่การปลูกข้าว มีทุกคน ข้าวเป็นราคาแฮงอีหลีเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวก็สูงแฮงเนาะ ตอนหาแม่นข้าวไก่น้อย ห้าสิบโลตกอยู่ที่ละสี่แสนหก ถ้าเทียบใส่เงินบาทก็ตกอยู่ที่ประมาณ ประมาณห้าร้อยกว่าๆหกร้อยกว่าๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะบ่ได้เนาะ เพราะว่าเป่าหนึ่งตกอยู่ประมาณแปดแสนปลายแล้ว ถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็ตกอยู่ประมาณ พันห้าหรือพันหกกว่าๆต่อห้าสิบกิโลต่อข้าวสาร แล้วมันนี้หั้นนะคนคนลาวเนาะอยู่ที่บ้านโอนเด้อโดยเฉพาะบ้านโอนเนาะ แต่บ้านอื่นไผโอนก็บ่ฮู้เนาะ เขาเจ้าจะมาหันเฮ็ดเกษตร เกษตรหลายกว่า เพราะว่า เขาเจ้าเป็นอันนั้นแล้วเขาเจ้าอันไปรับจ้างหั้นนะทุกคน เอาง่ายๆเนาะไปรับจ้างอันน่ะเขาเจ้าเป็นอันเป็นลูกจ้างหั้นน่ะ เขาเจ้าจะบ่บ่กุ้มกิน เพราะว่าค่าครองชีพมันก็ต่ำแฮงก็คือที่คนรู้เนาะว่าเงินเงินลาวมันเฟ้อน่ะ แต่ถ้าเทียบกับไทยนะแม่นเงิน เงินค่าครองชีพอยู่ไทยแล้วมันสูงกว่าอยู่ลาวอยู่แล้วนะ คนลาวก็เลยเขาเจ้าจะหันมาเฮ็ดเกษตร เขาเจ้าจะมาปลูกข้าวปลูกมันต้น แล้วก็ปลูกยางพารา แต่ถ้าเทียบใส่ว่าปลูกข้าวมันก็มีรายได้ส่ำกับมันต้นเท่าแหละ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาคือกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าข้าวนี่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าคนลาวมันก็ทิ่มปากบ่ได้หั้นนะ แล้วมันนี้ถ้าถามว่ารายได้ต่อปีหลายบ่ มันก็หลายทุกคน มันก็ขึ้นกับเราปลูก ถ้าว่าปลูกหลายปลูกไปสองที่สามเฮกตาร์มันก็ได้หลาย แต่ว่าถ้าข้าวเราบ่งามเราก็จะบ่ได้หลาย ถ้าว่าข้าวเรางามคืองามจั่งซี้น่ะ อ้นว่างามในตัวนี้นะงามอีหลีทุกคน เบิ่งแหน่ งามงามอีหลี ถ้าถามว่าข้าวนี้งามงามแล้วแม่น รายได้ต่อปีนะแม่นบ่หลุดปีละอัน สามสิบหรือสี่สิบล้านทุกคน ต่อเฮกตาร์หนึ่งใดต่อเฮกตาร์หนึ่งนะ แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มกับการที่เราปะปะเวียกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกอาชีพทั่วไปบ่ถามว่ามันก็บ่คุ้มมันก็พออยู่พอกิน ถ้าว่าให้มีหลายมันก็บ่ได้มีทุกคน นะทุกคนเนาะ แต่ว่าคือที่ฮู้แหละมันเฟ้อเงินละเพราะว่าอยู่บ้านอ้นเขาเจ้าเฮ็ดทุกอย่างเลยบ่ว่าเขาเจ้าจะหาหน่อไม้กิน หรือสิเฮ็ดมาสวนมันต้นปลูกอีหยังก็แล้วแต่เขาเจ้าจะหากินแบบตามธรรมชาติเขาเจ้าจะบ่ได้ฝืนตนเองหั้นนะถ้าคือคนลาว ถ้าคือคนลาวเนาะเขาเจ้าจะแบบอยู่สบายสบายทุกคนหากินแบบบ้านนอกบ้านนอกหั่นน่ะ นี่ โอนให้เบิ่ง งามแฮงอันนี้ก็จะเป็นแคมทาง นี่ ฟ้ากะสิฝนเด้อทุกคนเด้อ ฟ้ากะสิฝนตกแหละ นี่ เพราะว่ามื้อหันเนาะอ้นกะ ได้มาได้มาอยู่อั่นที่สวนยางพาราแล้ว แต่ว่ามื้อหันอ้นบ่ได้อัดคลิปให้เบิ่งเพราะว่ามื้อหันฝนตกแห้งแห้งทุกคน ฝนตกอีหลีเพราะว่าช่วงนี้กะมันสิใกล้เข้าอันหน้าหนาวแล้วนะ มันก็เลยจะมีฝนตกแน่ให้ งามหมดทุกคนเดี๋ยว อันนี้จะเป็นเส้นทาง นี่ อันนั้นก็จะเป็นน้ำน้ำบาดาลเด้อแต่ว่าบ่ได้ใช้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้าว อันนี้ก็จะเป็นข้าว เมืองเมืองคนท่าจะกลับบ้านทุกคน อ๋อมีรถมาทุกคนนี่ ทุกคนเห็นบ่ อึ๊บ จะได้กลับไปได้บัดนี้กลับอีหลีเลย <laughs> เพราะว่าเมื่อยแล้วทุกคน เพราะว่าสิจะกินข้าวแห้งแล้วเนาะ เพราะว่าหิวข้าวเลย แต่ว่าเห็นกลางทางก็เลยมาแวะให้เบิ่งสวน สวนนะโอ้ยฮ้อนทุกคน ฮ้อนอีหลีนี่ อุดมคนเอ้ย เต็มไปด้วยมีกระเบือ อ่ะไปใส่ละ ไปไปกลับกลับ นี่เออมองแต่รถทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นรถของรถเจ้าของเนาะ เจ้าของที่ว่าอันสวนมันนี่แหละ เฮ้ย